ไม่มีใครประชาสัมพันธ์ตีหนูหรอก ผู้ชายต้องกล้าทำกล้ารับเลย
นี่ผมถ่ายภาพก่อนที่ใส่ให้แล้วเดี๋ยวมันไปเทียบ
หน้าตาดี
เอากันคนออกหน่อยตรงนี้
ซอย 4ไม่มีอะไรค่ะ
แตกแถวอย่าแตกแถว
คนไม่ต้องแตกแถว
อย่าแตกแถวอย่าแตกแถว
อย่าเพิ่งแตก เดี๋ยวแตกแถวแตกแถว
อย่าแตกแถวอย่าแตกแถว
มาละมาละ พอแค่นี้ก่อนแค่นี้ก่อน
เดี๋ยวรับรถเลยไป
ถึงนี้นะเรียบร้อยนะ เรียบร้อยนะหมดครับเราไปไหนต่อ รถครับ รถตรงนี้
ข้างหน้าเลยนะครับ มีมอเตอร์ไซค์คันไหมใกล้ๆมีของใครไหม
มีมอเตอร์ไซค์คันไหมตรงนั้นอ่ะ
มอเตอร์ไซค์มีไหมมอเตอร์ไซค์ยืมมอเตอร์ไซค์คันหนึ่ง
นั่นน่ะคันของใครคันบอล
มอเตอร์ไซค์ใครคันนู้นอ่ะยืมก่อนมอเตอร์ไซค์ใครเข็นมาเลยเข็นมาเลย
ถอยหลังมาเลย
นั่งคล่อมเฉยๆก็พอ
ใจเย็นครับใจเย็น อย่าเปลี่ยนนะอย่าเปลี่ยน
เอาไปถ่ายตรงนู้นไป
คล่อมเลย
อาอยู่ไหน
ชี้ไปนั้นนู้นเลย
เดี๋ยวแป๊บนึง
ขึ้นหน้าหน่อย
หน้าครับเดี๋ยวแป๊บนึง
โอเค
เดี๋ยว โอเค
เห็นนะหมดครับไปนู้น
เดี๋ยวเขาขอไปแล้วไปแล้ว
ไปเรียบร้อย ไป
เดี๋ยวพาน้องๆไปกิน แล้วเดี๋ยว ตามไป
รถไปไหน ไปสอนอ